วันนี้จะมานำเสนอประโยชน์ของเกม ประโยชน์ของเกมด้านสังคม สร้างความคุ้นเคยและความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิก ลดความเกร็งหรือเขินอาย สร้างความไว้วางใจและความร่วมมือ ฝึกทักษะการทำงานเป็นทีม เช่น แบ่งหน้าที่ประสานงานและช่วยเหลือกัน ส่งเสริมการยอมรับความแตกต่างและความหลากหลายในกลุ่ม กลไกที่ทำให้เกิดผล คือการลงมือทำร่วมกัน มีเป้าหมายรวม เกิดการพึ่งพากัน พึ่งพากัน และโอกาสพูดคุยหรือแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ตัวอย่างกิจกรรม เช่น สร้างสะพานจากวัสดุจำกัดเป็นทีม หรือเกมจับคู่ความสนใจ สอง ด้านอารมณ์และจิตใจ ประโยชน์ เพิ่มความมั่นใจในตัวเองเมื่อมีส่วนสำเร็จ ลดความเครียดและเพิ่มสภาพอารมณ์เชิงบวก ฝึกการควบคุมอารมณ์ รับมือกับความพ่ายแพ้ และสร้างความยืดหยุ่นทางใจ เสริมสร้างความเห็นอกเห็นใจผ่านบทบาทสมมุติหรือการรับฟังผู้อื่น กลไก บรรยากาศปลอดภัย เล่นได้ ให้คำชมเชิงบวก และการสะท้อนอารมณ์ความรู้สึก ตัวอย่างกิจกรรม เช่น เกมแสดงบทบาทสถานการณ์จริง เกมชวนหัวเราะ หรือเกมผ่อนคลาย สาม ทักษะการสื่อสาร ประโยชน์ ฝึกการฟังอย่างตั้งใจและการสื่อสารอย่างชัดเจน พัฒนาทักษะสื่อสารไม่ใช้คำพูด เช่น ภาษากาย เสียงโทน ฝึกให้สั่งส่งคำสั่งหรือคำอธิบายที่ชัดเจนและเข้าใจง่าย กลไก ต้องสื่อสารเพื่อบรรลุเป้าหมายของเกม จึงเรียนรู้ผ่านการลงมือทำ ตัวอย่างกิจกรรม เช่น เกมอธิบายภาพโดยไม่ให้เห็นภาพ เป็นต้น สี่ การคิดวิเคราะห์และการแก้ปัญหา ประโยชน์ ฝึกการคิดเชิงกลยุทธ์ วางแผน แก้ปัญหาเฉพาะหน้า ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และการคิดนอกกรอบ พัฒนาทักษะการตัดสินใจภายใต้ข้อจำกัด ห้า สุขภาพกาย ประโยชน์ เกมกลางแจ้งหรือกีฬาเสริมความคล่องแคล่ว ความแข็งแรง และประสานงานร่างกาย ส่งเสริมกิจกรรมเคลื่อนไหว ลดการนั่งนาน ตัวอย่างกิจกรรม เช่น รีเลย์ วิ่ง วิ่งจับคู่ หรือเล่นบอลเป็นทีม ข้อควรระวัง หนึ่ง การแข่งขันรุนแรงเกินไป ทำให้เกิดความขัดแย้ง แก้โดยปรับเป็นกิจกรรมร่วมมือมากกว่าการแข่งขันหรือปรับรางวัล สอง สมาชิกถูกกีดกันหรืออาย มีตัวเลือกบทบาทสังเกตรับรอง ผู้ไม่อยากเล่นแบบเปิดเผย สาม ปัญหาทางกายภาพหรือความปลอดภัย ตรวจพื้นที่ กำหนดกติกาความปลอดภัย สี่ กระตุ้นความทรงจำเจ็บปวด บนส่วนบุคคล หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่อาจเป็นทริกเกอร์ หรือมีผู้เชี่ยวชาญดูแล ห้า ขาดการสะท้อนการเรียนรู้ ต้องมีเวลาและเชื่อมโยงกับเป้าหมายจริง สรุปผล เกมกลุ่มสัมพันธ์ให้ประโยชน์หลากหลายด้าน ทั้งด้านสังคม อารมณ์ ทักษะการสื่อสาร การคิดแก้ไขปัญหา ภาวะผู้นำ สุขภาพกาย และการเรียนรู้เชิงประสบการณ์ ผลจะชัดเจนมากขึ้นเมื่อออกแบบกิจกรรมให้ตรงวัตถุประสงค์ มีการนำ จบด้วยการสะท้อนที่ดี และวัดผลทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพ วันนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณมากค่ะ